ไปไหนกันคะเนี่ย
ปิกนิกค่ะ
ไปปิกนิกเหรอคะ
อย่างแรกครูอย่างที่สองเมคออน
ที่ไหนคะ
สวนค่ะ
เชลมีเกมนี้
ในสวน
สวนหน้าบ้าน
อ๋อ
<laughs> ไกลมากเลย
น่าเกมอะไรนะ
อ๋อ
มาเราเตรียมขนมน้ำของเล่นมา
เกมนี้มีโทเปีย
เฌอแตมถือเสื่อมา
อ๋อ แล้วเราก็มีพี่อันนาด้วยครับวันนี้
อ่า
สวัสดี
อ่
เอาลืมส
ค่ะ
า
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าลืมเลยมัวแต่อยากปิกนิกเนาะไป
อ่าไป
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดินไปในสวน <laughs> พี่อันนาถืออะไรมาด้วยเนี่ย
นี่
โอ้จะเอามาเล่นกันในสวนใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ น่ารักมากเออ
ของเล่นใหม่ เออไป
ผมสีชมพูด้วย
มันเลิศมันเลิศ
ไป เล่นกันเลย
มันเดิน อากาศเย็นๆนะคะจะ
มา ไม่เคยมาปิกนิกแต่แสดงก็เคยมาปิกนิกตอนตอนเอ็นวันนะ
เสียดายเมืองไทยร้อนมาก
โอ
เหรอคะที่ไหนที่โรงเรียนใช่ไหมเออ
้ เออ
ตามที่เราเคยมาปิกนิก
โอ้ต้นนี้ ต้นนี้ออกดอกสวยเลยเฌอแตมดูสิ
ปากก่อน
สวยไหมต้นนี้ออกดอกสวยเลยลูก
เฌอแตมถืออะไรมาคะเนี่ย
นี่ไง
เสือ
เสื่อเอามาปูนั่งใช่ไหม
โอ้นกเต็มเลยลูก อะไร
นกเต็มเลย
วิ่งโทเปีย
ใช่มันเป็นบาร์บี้มันเป็นบาร์บี้อยู่ในรุ่น Dreamtopia ค่ะ
จะมีเกมเตรียมโทเปีย
ดรีมโทเปีย
มีโท
ใช่แล้ว
จะมีเกมเตรียมโทเปีย
เปียแฟรี่
อ่ะเฌอแตมเขาก็มีเกมของเขาเลยเป็นบาร์บี้ Dreamtopia นะเล่นอยู่พอดีเลยดีใจใหญ่เลยได้นี้
อ๋อ ไหนมันเป็นยังไงลูกไหนให้พ่อดูใกล้
แล้วมาดรีมโทเปียจะมีเกมดรีมโทเปียแต่จะไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้ว
อยู่ที่ไหนล่ะแม่เหรออยู่ที่แม่เปล่า
อยู่ที่แม่
อ่ะ มา
ๆโอ้โห โอ้โห นอนสบายเลยเหรอเฌอแตม
ตกลงคือจะมานอนใช่ไหม
แต่เราไม่ใช่คือมานอนมันคือปิกนิกกันนะ
อ่ะปิกนิกปิกนิก
ปิกนิกก็ต้องมีขนมด้วยสิ มีไหมเนี่ยโอ้โหเตรียมขนมมาด้วย
นี่ไงมีขน มอ่ะอ่ะไป
อะไรย่า
หืม
มีน้ำด้วยนะใครจะเอาน้ำบอกนะคะ
ปิกนิกกันในสวนนะครับ ข้างบ้าน
ว้าวกล้วยกล้วย
อุ้ยตายแล้วมีไมโลคิวมาด้วยแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไหนดูเทียบ
มีไมโลคิ้วด้วย
ไมโลคิวมาด้วย
<laughs>
กินกันไปเดี๋ยวแม่แกะของเล่นก่อน เนี่ยมันจะเป็นบาร์บี้รุ่นเป่า ฟองสบู่ทำฟองสบู่ได้อะแล้วมันลดมากเลยนะวิธีคือนี่
อะไร
เดี๋ยวจะทำให้ดูมันเป่าโดยใช้ปีกข้างหลังอะ ดูกันเลยดีกว่า
เจอแล้วหรือเราเจออะไรเงี้ย
มาแล้วชื่ออะไรดีล่ะคนเนี้ย ชื่ออะไรดีล่ะ
หนูรู้ว่าเฌอแตมจะพูดว่าอะไร
ว่า
เรนโบว์
ถูก <laughs> ใช่ปะ
ไม่ใช่บับเบิ้ล
อ่ะ bubble อ่ะเรน bubble แล้วอะไรอีก
รอบนี้บับเบิ้ล
rainbow bubble ไหม bubble rainbow ไหม
บับเบิ้ล
เอา
เอาไหม
เอา
โอเค นี่เขามีให้ขวดน้ำยามาด้วย
แล้วถ้าน้ำยาเราหมดอะคะ
มีค่ะมีป้าเป้มี
อันนี้เป็นเมจิก บาร์บี้เมจิกขยำจะเป็นไง ขยำก็จะมัน มันจะเป็นเมจิก
นี่
แล้ว
น่ารักไหม มาแล้วนะคะเดี๋ยวรอถาดใส่น้ำยาแป๊บหนึ่งค่ะลูก
นี่ตัว แม่
ค่ะ
ตัวนะบุ๋ง
แล้วถ้าดึงลงไหมอะ
อ๋อ มันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ มันดึงแล้วก็พัด
เอาให้พี่อนาดึงด้วย แบ่งกัน
อ๋อ ดึงแล้วก็พัดออกไป
โหสร้อยคอ สร้อยคอเยอะมากเลย
อ่า
ไหนพ่อดูชัดๆ
รู้ป่ะ มัน
มันเป็นไงลูก
มัน
พัดแบบนี้มันก็จะเป่ามาให้มีบับเบิ้ลออกมา
เรา บับเบิ้ลจะออกมา
อ๋อ
โอ้ ได้พี่มนาดึงมั่งเฌอแตมดึงหลายทีแล้ว
อืม
ว้า
อ่า
อืม
โบโบมันอ๋อมันเชื่อม
เวลาเวลา อ่าไหนลองดูสิคะอ่า
อืมอ๋อเสียงอย่างกับมอเตอร์ไซค์
อุ้ยบึ้นบึ้นแว้นน่าดูเลยอ่ะ
ยิ้ม
ใช
<laughs> วุ่นวุ่น่ วุ่น
เขาบอกว่าให้จุ่มจุ่มลงไปนะคะใส่น้ำยาจุ่มลงไปดึงโบ bubble ก็จะออกมา
ใช่ เขามีฉากหลังด้วยนะ
ให้พูดถูก
ถูกจ้าอะไรนะคะ
มีฉากหลังด้วย
อ่าใช่ หลังเป็น bubble จะเล่นหรือจะกินต่อไป
ฮะจะกินหรือจะเล่นลูกหื
กินต่อไป
จะเล่นกัน
อ่าเล่นกันดีกว่าเนาะ
ใบพัด
ตะกินไดโซ
กินไดโซะเลยเหรอ
กินไดโซะหรือกินโด
โดโซ
โดซู
โซะลูก
<laughs>
จะพูดพูดผิดหลายทีเลย
พูด
เอ๊ะทำไมมีอะไร
พูดเพี้ยนพูดเพี้ยน
ที่ดำที่ดำที่ดำไม่ได้คานะแต่ทำงง
<laughs>
แต่ไม่ได้ขันนะแต่
ที่ดำแต่เราไม่ได้คานะด้วยสิที่ดำไม่ได้คานะแต่ทำงง
นี่นั่นคือท่างงใช่ไหมอ่ามา
นั่นคือทาง
งงอันนี้แม่เทน้ำยาลงไปแล้วนะครับ
แล้วแล้วก็จับบาร์บี้แล้วจุ่มไปอย่างนี้เลย
อืม
ใช่
อืม
มา
นี่จุ่มให้ถูกลูก
อ๋อเขาเป็นรูปปีกเลยลงไป่เป๊ะเลย
ใช เอาคุณพ่อเพิ่งเห็น
โอ้โหขึ้นมาแล้วครับเฌอแตมกำลังจะดึงแล้วครับ
ดึง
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 เป็นไงปืดโอ้โห
พลาด
พลาดปืดอ้าว
อุ้ย
อุ้ย
อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้มีบับเบิ้ลปะ
อ่ะมามาเดี๋ยว
เอาใหม่
เดี๋ยวขอแม่ทีได้ปะ
ต้องกดแรงๆเลย
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ออกมาแล้ว
อ้า เยอะแยะเลยโอ้ย นี่ไงโอ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อุ้ยจะเต็มไปแล้วไปแล้ว
โอ้ได้ตั้งหลายที
อุ้ยได้หลายที
โอ้โหโอ้โอ้อืม
อ่านี่ดึงแรงๆอย่างนี้เอาจับ เอาไปเร็วไปเร็วไปแข่งเลยจับมาเร็ว ไปเร็ว
โอ้โอ้
ไปเร็ว อุ้ย
ใจมาก ยังไม่ใส่รองเท้าเลย ยังไม่ได้ใส่รองเท้า
ว้าวว้าว ว้าว
จับแล้ว
จับ bubble ได้แล้ว
จับอะไร โอ้อันนี้เยอะเลยเยอะเลยโอ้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 ย
โอ้ยบอลใหญ่มาก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เลือด
โอ้ลูกใหญ่มากลูก
อุ้ย
ชายใหญ่แบบนี้
ใหญ่มากลูกใหญ่
นี่
เลย
มาก
ใช่แล้วกลิ่น bubble หอมนะเนาะ
ใช่อะ
อืม
กลิ่นหอมด้วยอ่ะ
ไหน
โอ้ยอย่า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 
อ่ะเฌอแตมลองทำบ้างไหมลูก
ดู อ่า
ลองทำมั่งดีกว่า
ขออ่ะลองดูสิ
ดึง
ดึงแรงๆเลย
แรงๆเลย ย่า
อ่า
โอ้โอ้โอ้จับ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 
จับเร็ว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 ว้า ว อุ้ย โอ้ย
คุณ
นี่สาวน้อยบับเบิ้ลของเรานะคะ ชุดเป็นพลาสติกหมดเลยนะ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบจุ่มๆน้ำใช่ไหมจะได้สะดวกนะคะ ใส่เป็นถุงน่องสีชมพูกระโปรงสั้นสีชมพูมีโบนี่สีเหลือง
อยากวิ่งไล่จับ
ชุดแล้วก็มีสร้อยนะคะ มีลายเสื้อ ผมสีชมพูเหมือนกระโปรงเลยน่ารักมาก ส่วนที่มันเป่าๆเมื่อกี้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจุ่มฟองสบู่ตรงนี้นะ แล้วเขาจะมีใบพัดแบบพัดลมอยู่ตรงนี้ ที่จะช่วยพัด ให้เกิดฟองได้นี่
<laughs> ไล่จับ
โดนไหม สนุกดีค่ะ เหมาะก็มาเล่นอย่างนี้เลย เดี๋ยวแม่จะให้เด็กๆนะคะ เล่นแล้วก็ปิกนิกกันต่อนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมพ่อโยเยที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะ วันนี้แม่กับทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ